สนับสนุนโดย ออมไวส์แอปออมสุดชิล ลงทุนแบบชิลสุด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ Insight นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ เจอกันสามเวลาด้วยกันค่ะ แปดโมงเช้า บ่ายสองโมง และเที่ยงคืน คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน แอนโทวีรัตน์ จิรดิลก วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาติดตามนะคะสำหรับ Generation ยุคที่ต้องเรียกว่าตอนนี้อายุประมาณ สิบหกถึงยี่สิบแปด ปีนะคะ ก็คือ Gen Z นะหรือ Gen Z นั่นเองนะคะ Generation นี้มีความสำคัญกับองค์กร เพราะว่าเป็น Generation ที่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง AI ที่เราบอกว่า AI กำลังจะเปลี่ยนโฉมนะคะโลกของธุรกิจไปให้หมด ดังนั้นเราต้องดูกันหน่อยค่ะสำหรับ Gen Z และ AI นะคะ องค์กรต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันหน่อยนะคะ ทั้งนะจุดแข็งของเขานะคะ รวมถึงประเด็นที่เป็นประเด็นท้าทายความอ่อนไหวของ Generation นี้นะคะ มีเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปติดตามความรู้สึกกันหน่อยค่ะ เป็นความรู้สึกของชาวอเมริกันกับการจับจ่ายใช้สอยของเขา เขารู้สึกยังไงบ้างกับข้าวของในปัจจุบันนี้นะคะ แพงไปหรือเปล่า หรือว่ายังพอรับได้นะคะ โดยทางด้านของผลสำรวจค่ะที่จัดทำโดย เอ พี เอ็น โอ เอส นะคะ เอ็น โอ อาร์ ซี ค่ะ ก็ระบุอย่างนี้ค่ะว่าชาวอเมริกันประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เขาไปสอบถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับอาหารการกินข้าวของเนี่ยมันรู้สึกว่าถึงภาวะข้าวยากหมากแพงหรือเปล่าต้องปรับการใช้จ่ายหรือไม่นะคะ ชาวอเมริกัน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะตอบที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยบอกว่าเขารู้สึกเครียดกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่ราคาสูงขึ้น อันนี้เป็นความกังวลหลักๆเลยทีเดียว ในขณะที่ร้อยละสามสิบสามมองว่าเป็นความเครียดรองลงมา แล้วก็มีเพียงแค่ร้อยละสิบสี่นะคะที่บอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเครียดเลย ผลสำรวจก็ชี้ว่าชาวอเมริกันยังคงกังวลเกี่ยวกับราคาอาหารที่สูงรวมถึงสภาพเศรษฐกิจ แม้ว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคจะชะลอตัวลงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะปรับตัวลดลงในบางสินค้าอาทิเช่นไข่ไก่นะคะเนื้อวัวน้ำส้ม แล้วก็สินค้าสินค้าอื่นๆเนี่ยราคาอาจจะเพิ่มขึ้นค่ะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของปริมาณการผลิตหรือสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยขณะเดียวกันก็มีสัญญาณบ่งชี้ว่าภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาผลไม้นำเข้า อาหารกระป๋องกาแฟและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆหลากหลายรายการ อย่างทางด้านของเดวิด ออเตกานะคะนักเศรษฐศาสตร์ด้านอาหารจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนเนี่ยก็กล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น ค่ะว่าผลสำรวจล่าสุดสะท้อนถึงความผิดหวังต่อคำมั่นของประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคประกอบกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยชาวอเมริกันมีความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่อัตราเงินเฟ้อจะสูงขึ้นจากสงครามการค้าตั้งแต่ต้นปีแต่อัตราเงินเฟ้อยังคงค่อนข้างต่ำค่ะโดยมีเพียงไม่กี่หมวดหมู่สินค้าที่ราคาปรับขึ้นนะคะเนื่องจากบางธุรกิจเนี่ยแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นแล้วก็ยังไม่ส่งต่อภาระต่อไปยังผู้บริโภคส่วนอีกหลายธุรกิจกักตุนสินค้าไว้ล่วงหน้าแต่ในเดือนมิถุนายนมีการนำเข้าสินค้าลดลงเพราะว่ามาตรการภาษีเริ่มมีผลบังคับใช้ค่ะทำให้สินค้าที่ผลิตในต่างประเทศเนี่ยมีราคาสูงขึ้น บางภาคธุรกิจก็ระบุนะคะว่าผู้บริโภคอเมริกันเนี่ยจำกัดการใช้จ่ายและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคโดยหันไปซื้อสินค้าขนาดเล็กลงมีการใช้คูปองส่วนลดงดซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยก็จะซื้อเฉพาะสินค้าที่จำเป็นแล้วก็รับประทานอาหารที่บ้านนะคะมากขึ้นด้วย นักเศรษฐศาสตร์ก็มองว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่น่ากังวลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อตลาดงานและแผนการเติบโตของบริษัทค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันหน่อยนะคะสำหรับ Gen Z ค่ะแล้วก็ AI ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยนะคะสำหรับ Gen Z ค่ะหลายคนถามว่าเอ๊ะ Gen Z นี่คือคนกลุ่มไหนปัจจุบันอายุสักประมาณ สิบหกถึงยี่สิบแปด ปีนะคะเป็นกลุ่มสำคัญค่ะที่เราต้องคุยถึงในวันนี้รวมถึงเรื่องของ AI ด้วยเพราะว่านะสองอย่างนี้จะขับเคลื่อนองค์กรแห่งอนาคตค่ะอนาคตเราก็ต้องการพนักงานต้องการแรงงานสำคัญนะคะที่ไปพร้อมๆกับพลังแห่งอนาคตนั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่หลายคนบอกโอ้โหโลกเราเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะไวเดี๋ยวนี้ AI หมดเลยเปิดดูคลิปวิดีโอเอ๊ะคนหรือ AI นะถ่ายจริงๆหรือ AI หรือเปล่าและคนที่มาประดิษฐ์ของเหล่านี้หรือทำที่จะใช้ชีวิตนะหรือทำงานในองค์กรกับ AI ไปด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะที่เรียนรู้หรือเติบโตมาพร้อมกับ AI และกลุ่มคนที่เติบโตมาพร้อมกับ AI นะคะก็คือกลุ่มนี้ค่ะ Gen Z ดังนั้นไปดูที่กราฟิกแรกกันก่อนนะคะ Gen Z ค่ะคือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยทั่วโลกเลยเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองพัน ล้านคน แต่ถ้านับเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบ ล้านกับ แปดแสนคน คิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงงานในบ้านเรานะคะ อันนี้ข้อมูลจากวิจัยกรุงศรี กลุ่มนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เวลาเราพูดถึงเจ้าของภาษา คนที่เติบโตในประเทศนั้นและใช้ภาษาของเขาเนี่ยนะก็เรียกว่า native speaker แต่กลุ่มนี้เขาเรียกว่า Digital Native ค่ะ คือกลุ่มคนที่เติบโตมาและคุ้นเคยกับโลกดิจิทัลค่ะ เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีตั้งแต่เกิดเลย ดังนั้นเขาจะมีความคุ้นเคย มีความสามารถในการใช้นะพวก AI พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยนะเรียกได้ว่าอยู่ในสายเลือดเลยทีเดียว เวลา หลายๆคนบอกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเลยเลยพวกคอมพิวเตอร์นี้ทำยังไงนะให้เป็นกลุ่ม Gen Z เขาทำแป๊บเดียวจ๊ดๆแหมจัดการให้แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้มีความคุ้นเคยและก็เชี่ยวชาญด้านพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ AI ต่างๆ แล้วเขาก็ใช้พวก AI ในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะมากนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้นะ Gen Z แล้วก็เรื่องของ AI กำลังจะเปลี่ยนผ่านองค์กรในอนาคต แล้วองค์กรต้องรู้อะไรบ้างนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลค่ะ รายงานของวิจัยกรุงศรีหัวข้อ Gen Z แล้วก็ AI ปัจจัยขับเคลื่อนองค์กรแห่งอนาคตมาฝากกันไปดูที่กราฟิกแรกกันก่อนนะคะ อ่ะนะต่อกันค่ะ สำหรับเรื่องของ Gen Z เนี่ยนะคะ เรามาดูลักษณะของคนกลุ่มนี้กันหน่อย เอ๊ะน้องๆ Gen Z เนี่ยนะเขามีนิสัยท่าทางมีบุคลิกแบบไหนอันแรกเลย กลุ่มนี้เนี่ยนะเวลาเขาทำงานที่ไหนเนี่ยเขาบอกที่นั่นเนี่ยมี work life balance หรือเปล่าแหมให้สมดุลนะกับการใช้ชีวิตและการทำงานหรือเปล่าไอ้ที่ประเภทแบบทุ่มเทให้ชีวิตการทำงานแบบไม่หลับไม่นอนสุขภาพร่างกายพังบอกไม่ใช่ชีวิตของฉัน นั่นคือกลุ่ม Gen Z มีเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มองว่าความก้าวหน้าทางอาชีพ เป็นเป้าหมายหลักของชีวิตกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญระหว่างการสมดุลการทำงานนะทำก็ทำแต่ชีวิตส่วนตัวก็ต้องมีด้วยนะอันนี้คือ work life balance ดังนั้นองค์กรรุ่นใหม่ก็ต้องเข้าใจนะสำหรับ Gen Z เขาจะมีส่วนใหญ่จะมีมุมมองแบบนี้นะคะ แล้วก็เขามองว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยของคนวัยเดียวกันเนี่ยนะฮะในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะเป็นประเด็นที่สำคัญดังนั้นเขาก็เลยแสวงหาความสมดุลของชีวิต เพราะว่าเวลามีแรงกดดันมากๆเนี่ยนะเขาจะรู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวนะเขาคิดเร็วแล้วเขาไม่ค่อยชอบรอทำไมคิดเร็วแล้วไม่ชอบรอเพราะเขาคุ้นเคยกับการติดต่อนะสื่อสารรับข้อมูลแบบผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเร็วมากได้ดั่งใจต้องการอะไรกดปุ๊บมากดติ๊บติ๊บติ๊บแป๊บเดียวเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผ่านได้ข้อมูลได้ดั่งใจอะไรที่เสิร์ฟเราให้ได้ดั่งใจตลอดเวลา กลุ่มนี้เขาจะเรียนรู้กับการไม่ต้องรอนะคือไม่ชอบรอแหละแต่ว่าเขาจะคิดเร็วมากเลย หามาอยากรู้อะไรหาหาหาแป๊บเดียวได้ข้อมูลมาละนะคะดังนั้นอะไรที่ทำให้เขารอเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอดทนดังนั้นจะเป็น generation ที่ gen อื่นๆมองว่าไม่ค่อยอดทนสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเติบโตมาพร้อมกับ การได้สิ่งที่ต้องการในเวลาอันรวดเร็วเอาเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเราดูทีวีกดในแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์ของเราอยากจะเปลี่ยนไม่อยากดูคลิปนี้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างมันเสิร์ฟเร็วเสิร์ฟเร็วเสิร์ฟเร็วเขาก็จะคุ้นชินกับการไม่ต้องรอนะหลายคนบอกโอ้ทำไมสมัยก่อนนี่จะต้องโหลดแต่ละหน้าเพจเนี่ยนานมากแล้วมันวิ่งเป็นเส้นกราฟเนี่ยใช้เวลานานแต่เดี๋ยวนี้ปุ๊บแป๊บเดียวนะคะดังนั้นกลุ่มนี้จะคิดเร็วไม่ชอบรอนะคะ สาม ถนัดทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ Gen Z หนึ่งคนเนี่ยนะโดยเฉลี่ยจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประมาณ สี่ เครื่องด้วยกัน แล้วก็ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนี้เนี่ยใช้งานมากกว่า หนึ่ง เครื่องในเวลาเดียวกัน ก็จะทำทักษะต่างๆ หรือ multitasking เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีทำงานหลายๆอย่างแต่นะพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงเรื่องของการจดจ่อสมาธิจะไม่ค่อยดีนะมีงานสำรวจมาฝากกันนะคะ สำหรับเรื่องของการจดจ่อหรือสมาธิที่ไม่ดีเนี่ยนะอันนี้มาจากทางด้านของ Microsoft เขาบอกว่ามนุษย์ปัจจุบันเนี่ยนะการจดจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือมีสมาธินั่นแหละนะต่อสิ่งใดหนึ่งนานๆเนี่ยมันน้อยลงเขาไปเช็คข้อมูลมามนุษย์มีความสามารถในการจดจ่อเพียงแค่แปดวินาทีเวลาเราพูดถึงปลาทองที่บอกว่ามันจำอะไรได้สั้นๆแล้วมันเปลี่ยนละเปลี่ยนละสมาธิสั้นแบบนี้ปลาทองยังเก้าวินาทีนะฮะ แต่เขาบอกมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยน้อยกว่าปลาทองอีกคือเราจดจ่ออะไรเนี่ยน้อยลงนะฮะเหลือเพียงแค่แปดวินาทีเท่านั้นเองนะคะอ่ะไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกอันนี้คือลักษณะเด่นของ generation ที่เขาเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะดังนั้นเรามาดูกันหน่อยค่ะการใช้ AI เนี่ยปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้เฉพาะ Gen Z เท่านั้นที่ใช้ AI ยังมีอีกหลาย generation นะคะที่เขาใช้ AI แต่ว่าด้วยความต้องการใช้ของแต่ละวัยความสนใจนะฮะหรือสถานะของชีวิตแต่ละวัยเนี่ยจะใช้ AI แตกต่างกันไป Gen Z กลุ่มคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบแปด ปี Gen Y อายุ ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบสี่ ปี Gen X อายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะคะมาดูซิว่าสาม Gen นี้เนี่ยมีทั้งน้องๆเนี่ยที่เริ่มทำงานทำงานสักพักและทำงานตอนปลายเนี่ยนะคะเขา ชอบ AI ในการทำอะไรนะกลุ่ม Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มที่นะน้องๆเนี่ย ทั้งทำงานด้วยแล้วก็เรียนรู้ศึกษานะคะมีข้อมูลว่าในกลุ่มของ Gen Z เนี่ยนะคะเขาใช้ AI เพื่อการศึกษาค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้เพื่อการศึกษาส่วนกลุ่มที่มาทำงานแล้วก็ใช้ AI ในการช่วยให้เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังนั้นกลุ่มนี้จะเน้นเรื่องของการศึกษานะคะการทำงานค่ะบางส่วนก็ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ความปลอดภัยแต่น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะไปที่การศึกษาเพราะว่าเป็นกลุ่มที่อ่ะยังอยู่ในวัยเรียนซะเยอะด้วยนะคะต่อมากลุ่ม Gen Y ค่ะนะ Gen Y เป็นกลุ่มที่ทำงานมาแล้วสักพักหนึ่งค่ะนะกลุ่มนี้เนี่ยจะชอบเรื่องของความปลอดภัยด้วยเขาเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนผ่านนะคะมาตั้งแต่ยุคอนาล็อกนะแล้วก็มาถึงกลุ่มมาเปลี่ยนผ่านอนาล็อกบ้างนะคะแล้วก็มาทางด้านของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เขาจะใกล้เคียงกับ Gen Z ค่อนข้างที่จะเยอะกลุ่มนี้ทำงานแล้วดังนั้นใช้พวกเทคโนโลยีเนี่ยในการทำงาน เน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ใช้เพื่อความสะดวกในการอยู่อาศัยด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ช่วยอำนวยความสะดวกได้ส่วน Gen X นี่ถอยไปอีกหน่อยนึงนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำงานตอนไปปลายไปจนถึงตอนกลางละนะฮะ กลุ่มนี้เนี่ยนะใช้พวก AI เนี่ยมาช่วยในการทำงานนะเรื่องความปลอดภัยที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ใกล้ๆหกสิบแล้วเนี่ยก็จะเห็นการเสื่อมของเรียกเสื่อมตามของสังขารเสื่อมของสุขภาพไปตามวัยดังนั้นเนี่ยก็จะใช้พวก AI เนี่ยมาช่วยเรื่องของสุขภาพแล้วก็การแพทย์ด้วยนะคะอันนี้คือการใช้ AI ของแต่ละช่วงวัยตามความสนใจไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกด้วยกันค่ะ ทีนี้เนี่ยนะถ้าพูดถึงเมื่อกี้ กลุ่ม Gen Z เนี่ยที่เขาหาข้อมูลค่อนข้างที่จะไวก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเทคโนโลยีเขาเสิร์ฟความต้องการเราด้วยอย่างเช่น ChatGPT นะคะถามได้ตอบได้โบราณเขาเรียกเหมือนอับดุลเลยถามได้ตอบได้นะ ChatGPT ก็เช่นเดียวกันค่ะดังนั้น Gen Z จะนิยมใช้แพลตฟอร์มนะคะ ChatGPT มากที่สุดนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะเราก็มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะข้อดีค่ะแล้วก็ความท้าทายเมื่อ Gen Z เนี่ยใช้ AI ในการทำงานนะคะ เราดูกันหน่อยข้อดีคือกลุ่มนี้เนี่ยเรียนรู้ได้เร็วค่ะเพราะว่าเขาเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีพูดง่ายๆว่าเทคโนโลยีในสายเลือดเขาเลยเนี่ยนะหลายคนมีอุปกรณ์หลายๆเครื่องเนี่ยดูเครื่องนี้เสร็จก็มาดูเครื่องนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะเก่งไวเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยให้อะไรเขาไปเนี่ยเขาเรียนรู้ได้ค่อนข้างที่จะไวค่ะแล้วเขาสามารถใช้ดิจิทัลเนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้นะคะอ่ะอยากรู้เรื่องอะไรลดสามารถใช้ดิจิทัลเนี่ยมาลดระยะเวลาในการทำงานได้นะคะดังนั้นเนี่ยพอเขาเรียนรู้เร็วใช้ประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพในการใช้ดิจิทัลในการทำงานพวก AI เนี่ยนะองค์กรบางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการใช้งบประมาณในการฝึกอบรมเยอะมากนักดังนั้นมันก็จะช่วยลดต้นทุนขององค์กรในหลายๆส่วนด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือลดกำแพงภาษีในการทำงานด้วยกลุ่มนี้เรียนรู้ไวค่ะเติบโตพร้อมกับดิจิทัลนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราในดูในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยนะคะมีผลสำรวจของ Deloitte Global ค่ะของปีนี้เลยนะคะปี หกแปด เขาบอกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ Gen Z มองว่าเมื่อนำ AI มาใช้ในการทำงานเนี่ยจะทำให้คุณภาพงานสูงขึ้นและอีกประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่า AI เนี่ยทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะพอเอา AI เนี่ยมาช่วยในบางส่วนที่มนุษย์เนี่ยนะไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์อะนะอาจจะเป็นงานซ้ำๆนะไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะในความคิดสร้างสรรค์มากเอา AI มาช่วยงานในส่วนนั้นส่วนตัวมนุษย์เองเนี่ยนะคะไปทุ่มเทงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์การตัดสินใจของมนุษย์ได้เต็มที่ดังนั้นเนี่ยพนักงานก็จะมีสมดุลระหว่างชีวิตแล้วก็การทำงานที่ดีขึ้นประสิทธิภาพของงานก็ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะกลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาพอเข้าสู่วัยทำงาน อนาคตเติบโตเป็นฝ่ายบริหารในองค์กรเขาคุ้นเคยกับ AI ค่ะดังนั้นเนี่ย Gen Z เนี่ยก็สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ลดการพึ่งพาแรงงานมนุษย์ในบางกิจกรรมรวมถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานที่ยืดหยุ่นนะอย่างเช่นสามารถทำงานทางไกลได้นะจ้างงานตามโครงการแนวทางนี้เนี่ยช่วยลดต้นทุนด้านทรัพยากรมนุษย์ค่ะแล้วก็ลดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มความคล่องตัวให้กับองค์กรมากขึ้นเพราะในอนาคตเราเป็นสังคมที่เข้าสู่ผู้สูงวัยโดยสมบูรณ์นะคะจะเจอปัญหาเกี่ยวกับแรงงานไม่เพียงพอแล้วก็ต้องมีการแย่งแรงงานกันดังนั้นนะค่าแรงก็จะแพงขึ้นต้นทุนของค่าแรงก็จะแพงขึ้นนะคะดังนั้นเขาก็จะใช้พวกเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยด้วยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยนะมาดูกันต่อนะคะความท้าทายค่ะกลุ่มนี้เนี่ยนะทักษะการคิดวิเคราะห์จะลดลงเพราะใช้ AI มากขึ้นคุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมว่าเอ๊ะทำไมความจำเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีเลยหรือแม้กระทั่งความคิดวิเคราะห์ของเราไม่ค่อยดีเพราะอะไรการที่เราพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะเราจะไม่ได้ฝึกฝนตัวเองหรือพัฒนาตัวเองในด้านนั้น ยกตัวอย่างเช่นการคิดเลขง่ายๆนะคะการคูณเลขสมัยก่อนเนี่ยหลายคนบอกโอ้ฉันคูณได้ไวกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้หยิบโทรศัพท์มาหยิบเครื่องคิดเลขมาจิ้ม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 ได้ตัวเลขแล้วแต่พอให้กลับไปลองคิดใหม่เออสมองเรามันช้ากว่าเดิมแฮะนี่เป็นเรื่องง่ายๆตัวอย่างเช่นเดียวกันค่ะเด็กกลุ่มนี้หรือ Gen Z เนี่ยเขาจะใช้พวก AI ใช้เทคโนโลยีในการช่วยในการทำงานช่วยในการคิดวิเคราะห์ถามถามถามไปไหนช่วยคิดซิ เทคโนโลยีหรือ ChatGPT เนี่ยหลายๆครั้งหลายคนโชว์ให้ดูเนี่ยมาคิดวิเคราะห์มาให้เรียบร้อยเลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ความคิดของเราดังนั้นเนี่ยนะเวลาพึ่งพาเขามากเกินไปเนี่ยพวก AI มากเกินไปทักษะการคิดวิเคราะห์ก็จะลดลงไปตามไปด้วยเพราะเราไม่ได้ฝึกปรือสมองของเราในเรื่องนั้นนะคะต่อมาค่ะหลายๆองค์กรเนี่ยปรับตัวไม่ทันกับเรื่องของ AI นะจนกระทั่ง generation ใหม่ๆเนี่ยนะ Gen Z เข้าไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าองค์กรไม่พร้อมเลยฉันอยากจะใช้ AI ในการทำงานแต่องค์กรเนี่ยยังไม่พร้อมซึ่งมันนำมาสู่ปัญหาช่องว่างระหว่างวัยด้วยเพราะว่าในองค์กรก็จะมีหลายวัยบางทีฝ่ายบริหารบอกว่าฉันไม่อยากให้ใช้ AI ในองค์กรเพราะว่ากลัวความลับหรือข้อมูลของบริษัทรั่วไหลไปขณะที่น้องรุ่นใหม่หรือ Gen Z บอกมันต้องใช้สิมันจะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ต้องมานั่งคุยกันมันมีช่องว่างระหว่างวัยยังมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของข้อมูลที่องค์กรเขากังวลด้วยนะคะหลากหลายองค์กรที่ยังไม่พร้อมไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้มันก็มีข้อเสนอแนะนะคะข้อเสนอแนะเนี่ยว่าจะทำยังไงดีนะคะให้องค์กรของเราเนี่ยรับมือได้กับ Generation Generation รุ่นใหม่พร้อมกับ AI ที่จะผลักดันองค์กรไปต่อในอนาคตนะคะควรกำหนดนโยบายขอบเขตการใช้งานของ AI อย่างชัดเจนอย่างบางองค์กรไม่ต้องการให้นำข้อมูลบางอย่างเข้าไปสู่ระบบสาธารณะของ AI เพราะว่ากลัวว่าเขาลืมคิดหรือเปล่าข้อมูลนี้ไม่ควรเอาออกไปนะอ่ะบางทีเผลอนะกรอกข้อมูลไปโอ้สาธารณะรู้ข้อมูลไปหมดเลยทางฝ่ายบริหารบอกไม่ได้มันเป็นความลับขององค์กรนะต้องมีการจัดอบรมการใช้ AI ค่ะให้กับพนักงานทุกวัยนะลดช่องว่างระหว่างวัยจะได้คุยกันรู้เรื่องด้วยปรับรูปแบบการทำงานให้ยืดยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกกันไป Gen Z เป็น generation ที่ให้ความสำคัญกับความสมดุลในการใช้ชีวิตนะฮะงานก็ต้องทำแต่ขณะเดียวกันในระยะยาวแล้วเนี่ยการดูแลสุขภาพชีวิตส่วนตัวก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันควรประเมินความคุ้มค่าในการลงทุนด้าน AI ให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมเพราะการลงทุนด้าน AI ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะก็ดูก่อนซิว่าเราพร้อมแล้วหรือยังเอาละค่ะนี่คือภาพรวมให้เห็นนะคะว่า ยุคใหม่องค์กรเนี่ยนะก็ต้องใช้ AI ในการขับเคลื่อนองค์กรพร้อมกับ Generation เราต้องรู้อะไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อค่ะกับ บี โอ ไอ ที่เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือนะคะผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากกรณีความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานะคะโดยคุณนฤทธิ์ เทิดสถีรศักดิ์เลขาธิการ บี โอ ไอ ก็บอกว่าในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมหรือบอร์ด บี โอ ไอ นะคะก็เห็นชอบมาตรการส่งเสริมการลงทุนกรณีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาค่ะเป็นการช่วยเหลือนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านซึ่งนะคะส่งผลกระทบกับการขนส่งสินค้านะคะผ่านแดนก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือรูปแบบการขนส่งทำให้ระยะเวลาต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆที่ต้องใช้ชิ้นส่วนจากโรงงานเหล่านี้โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้านักลงทุนหลายรายเขาก็แจ้งมาที่ บี โอ ไอ นะคะถึงความจำเป็นต้องวางแผนย้ายฐานการผลิตหรือเครื่องจักรบางส่วนกลับไทยโดยเร็ว บี โอ ไอ ก็เลยเสนอมาตรการส่งเสริมการลงทุนกรณีได้รับผลกระทบในครั้งนี้โดยจะให้สิทธิประโยชน์ยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรใช้แล้วในทุกกรณีและเงินลงทุนในเครื่องจักรใช้แล้วที่มีอายุไม่เกินสิบปีจะให้นับเป็นวงเงินยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ถึงร้อยละหนึ่งร้อยของเงินลงทุนสำหรับสิทธิประโยชน์อื่นๆให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ทั่วไปในกรณีเป็นการย้ายเครื่องจักรบางส่วนมาใช้งานร่วมกับโครงการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนอยู่เดิมหากระยะเวลานำเข้าเครื่องจักรเดิมสิ้นสุดไปแล้ว บี โอ ไอ จะอนุญาตให้นำเข้าเครื่องจักรเฉพาะที่ย้ายมาจากกัมพูชาเป็นเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่ยื่นขอแก้ไขโครงการทั้งนี้นักลงทุนต้องเสนอแผนการย้ายฐานการผลิตจากกัมพูชาแล้วก็ยื่นคำขอภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะซึ่งคุณนฤทธิ์บอกว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการเปิดทางให้ผู้ประกอบการสามารถย้ายฐานการผลิตจากกัมพูชามายังไทยได้และเพื่อรักษาความต่อเนื่องของ supply chain รวมทั้งสนับสนุนให้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักของภูมิภาคค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดนะคะของเศรษฐกิจ Insight ที่มีมาฝากกันขอบพระคุณสำหรับการติดตามส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์ จิรดิลกคงต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ